นี่แหละเพราะฉะนั้นถึงว่าอย่างเราก็เหมือนกันอย่างเราภาวนาอย่างนี้ว่าก็ว่าซ้ำว่าซากว่ากันอยู่อย่างนี้เองแล้วฟังก็ไม่ค่อยเข้าใจฟังไม่เข้าใจนี่มันเป็นสิ่งที่ยากหัวใจมันทึบหัวใจมันหนาหัวใจเหมือนเหล็กก้นเตาที่ช่างเขาไม่เอาแล้วเศษที่มันไปลงลงอยู่ในก้นสวะอันนั้นนี่เป็นอย่างนั้นเมื่อฟังไม่เข้าใจเมื่อฟังไม่เข้าใจคนเทศก็ไม่มีอะไรจะเทศเป็นอย่างนั้นหาสิ่งที่จะเทศก็ไม่ค่อยจะมีหัวใจมันไม่เปิดมันปิดอยู่ตลอดเวลาเป็นอย่างนั้นนี่เพราะฉะนั้นจึงว่าการการกระทำใจนี่เป็นสิ่งสำคัญถ้าเราไม่ใคร่ควรพินิจพิจารณาให้วันคืนล่วงไปล่วงไปอยู่ทุกวันทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้เอาความกังวลตัวนั้นเข้ามาบังหน้าอย่างนี้ทำให้เวลาของเราเนิ่นช้าแก่การปฏิบัติฉะนั้นจะต้องฝึกหัดตัวเราถึงเวลาเท่านั้นจะต้องนั่งสมาธิกรรมฐานกำหนดเวลาเท่าไรก็ต้องนั่งได้ตามกำหนดอย่างนั้นอย่างนักบวชอย่างนี้ก็จำเป็นที่สุดพวกแม่ชงแม่ชีก็เหมือนกันอย่าให้เวลาร่วงไปเปล่าๆล่วงไปท่านเปรียบเหมือนในช่างหูกที่ทอไปเนี่ยมีแต่วันข้างหน้าสั้นเข้ามาชีวิตของเราเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีแต่วันสั้นเข้าไปสั้นเข้าไปไม่รู้จะตายวันไหนฉะนั้นพากันตั้งอกตั้งใจ พรรษาหนึ่งก็เป็นอย่างนั้นสองพรรษาก็เป็นอย่างนั้นว่าก็ว่าหลวงตาด่า ว่าก็ต้องว่าก็เทศก็ต้องเทศเพื่อให้ดี ให้เป็นประโยชน์ขึ้นมา ไม่ได้เทศเพื่อหวังเงินฝังทองหวังลาภสกายะ กากะสการะอะไรต่างๆไม่ได้หวัง สิ่งเหล่านั้น เทศก็เป็นการที่ชักจูงเรื่องการภาวนาของเราหลวงตาก็เทศมันเขาจะเป็นเป็นอย่างนั้นแต่ว่าบวชมาแก่ มานานเข้าเขาก็ว่าเป็นอาจารย์อาวุโสก็จำเป็นจะต้องแสดงไปอย่างนั้น ความทำทัศน์ในกรณีแบบแผนตำรับตำราไม่ค่อยได้ ได้ได้ศึกษาเราเรียนเพราะฉะนั้นการเทศจะเอาไพเราะสนอโสดจริงๆก็เป็นสิ่งที่ยาก เพราะฉะนั้นจึงว่าการภาวนานี่นะนี่มันก็จะเข้ามาเดือนหนึ่งแล้ววันนี้ก็วันโกนปงหัวขึ้นมาอีกแล้ว เนี่ยเป็นอย่างนั้นเดือนหนึ่ง เราช่างดูตัวเราที่เราทำ ทำภาวนาขึ้นมาตั้งแต่เดือนหนึ่งแล้วได้อะไรบ้าง มองดูตัวเรามองอยู่หัวใจเราอย่าไปในมองโทษของคนอื่นมองอยู่ที่ตัวของเราเราภาวนาเป็นมั้งไหมจิตสงบวันไหนคืนไหนเวลาเท่าไหร่สงบลงไปอย่างนั้น ได้นานเท่าไหร่แล้วเกิดมีอะไรปรากฏมีนิมิตมีภาพมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏขึ้นในใจบ้าง แล้วทำใจให้เยือกเย็นบ้างอย่างนี้ก็ต้องช่างพินิจพิจารณาอยู่ว่าเราก็ทำเป็นไปอย่างไรกำไรหรือขาดทุนไม่สักไม่ใช่สักแต่ว่าทำไปทำไปไม่รู้ได้รู้เสีย เป็นอย่างไรก็ไม่รู้เรื่องเลยอย่างนี้ก็แย่เหมือนกันการการปฏิบัติของเราอย่างนี้เรียกว่าเนิ่นช้าตายก็ตายเปล่าๆฉะนั้นต้องอุตสาห์ขมักเขม้น การกระทำอันนี้เป็นกระทำที่ยากแต่เมื่อเราเราตั้งอกตั้งใจลงไปจริงๆแล้วมันก็ไม่หนีความจริงได้ เพราะมันมันขาดความภาคความเพียรความพยายามตัวนั้นเป็นสิ่งสำคัญความอุตสาหะนั่งให้นาน บริกรรมให้เร็วนึกให้เร็วอย่าให้ตัดต้องการให้ตัดอารมณ์อย่าเข้ามาสู่ใจของเรา ให้ใจของเราอยู่กับกรรมบริคำบริกรรมบทใดบทหนึ่งอยู่อย่างนั้นจะเป็นอรหังพุทโธอิติปิโสภควาหรืออรหัง สัมมา พุทโธ สังโฆ อันใดอันหนึ่งตาย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทุกข์ทุกข์ก็ได้ เจ็บเจ็บอย่างนี้ก็ได้ อันใดอันหนึ่ง เนี่ยเราภาวนาก็ต้องสังเกตอย่างนั้น เราอย่างอย่างเรากำหนดจิตอยู่เฉยๆเวลาเข้าภาวนาก็ชอบกำหนดจิตเฉยๆนี่อย่างหนึ่งอย่างนี้ที่มักเกิดถีนมิทะ ง่วงเหงาเหานอน ตัวเนี้ยนำเข้ามาเพราะอะไรเพราะความขี้เกียจของใจอยากไม่อยากคิดไม่อยากนึกไม่อยากการบริกรรม นั่นโกชชะมันเข้ามาทับหัวใจอัศมิความถือตัวถือตนว่าเราดีเราเก่งเราวิเศษเราวิโสไม่ต้องการบริกรรมพิจารณาอะไรเลยกำหนดเข้าไปอย่างนั้น นั่น อันนี้ทับหัวใจเรา ทำให้การปฏิบัติไม่ก้าวหน้า อย่างท่านพูดไว้ก็เคยพูดบ่อยๆอย่างจะเข้าฌานสมาบัติก็จำเป็นจะต้องเข้าไปตั้งแต่ปฐมฌาน ปฐมฌานก็ต้องมีวิตกวิจาร วิตกก็คืออะไร การระลึกถึงการบริกรรมนั่นเองก็ต้องการให้จิตมันมาเล่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้สักพักหนึ่งแล้วจึงค่อยๆทวนเข้าไป เมื่อ เมื่อทวนเข้าไปอย่างนั้น วิตกวิจาร พอเมื่อมันพอของมันเข้าไปแล้วก็ปีติความสบายของกาย ความสบายของใจที่ระลึกอยู่กับสิ่งนั้นอันเดียวใจไม่กระสับกระส่ายไปในอดีตอนาคตไม่กระสับส่ายไปหน้าไปหลังไม่ห่วงนู่นห่วงนี่คิดไปอย่างนั้นอย่างนี้ ใจระลึกอยู่ในคำบริกรรมอันเดียวอย่างนั้นเรียกว่าปีติเกิดขึ้นแล้วใจอย่างนั้นสบาย กายก็ทำให้กายก็สบาย กายก็เบาใจก็เบา เบายังไงนึกก็สบายคล่องแคล่วสะดวกไม่ขัดไม่คล่องเป็นไปด้วยความเพลิดเพลินของใจอย่างนั้น นั่นโยมไม่ทันเข้าไปก็ทับประงกแล้วอ่าเป็นอย่างนั้นภาวนาไม่เป็นอ่า มันก็ต้องให้มันพิจารณาอย่าให้มันทับประงก ทับประงกว่ามันเสียมันไม่ได้เรื่อง เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจึงว่าต้องเทศอย่างนี้เราจะกำหนดอยู่แต่ใจอย่างเดียวมันไม่ได้มันต้องแก้มัน ทีนี้ไม่ท้าตัวนั้นมันจะเข้ามา มันเริ่มเข้ามาอย่างนี้มันขาดความรู้สึกขาดสติขาดสัมปชัญญะ ไม่รู้ตัวเลยสมาธิเสียไม่ได้สมาธิ นี่เพราะฉะนั้นเรานั่ง ลงไปต้องบริกรรมอยู่อย่างนั้น ทีนี้ไม่ท้ามันจะดีกว่าข้าเหรอหรือมาที่ไหนอ่าไอ้ขี้เกียจมาจากไหน นั่นเอามันเข้าไปอย่างนั้นมันจะมาได้อย่างไรอ่าเมื่อเราถึงมันอย่างนั้น กำปั้นขวากำปั้นซ้ายใส่เข้าไปมันจะอยู่เหรออ่ามึงอยู่ได้เหรอ ขี้เกียจขี้คร้านง่วงเหงาหานอน มันจะอยู่ได้อย่างไร นี่มันขี้เกียจนี่มันไม่เอาทำอะไรก็ไม่เอา กำหนดแต่ใจอย่างเดียวมันก็สับประงกท่าเดียวมันก็ไม่ได้เรื่องถึงว่าไม่ได้เรื่องสักที สามปีห้าปีสิบปีก็เป็นอยู่อย่างนั้น ภาวนาไม่เป็น อ่านะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันต้องแก้ตรงนี้แก้ตรงนี้ไม่ได้ภาวนาไม่เป็นอ่า นี่เป็นอย่างนั้นว่ากันชัดๆว่ากันแน่ๆว่ากันโกงๆขวานผ่าเข้าไปเลยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราตั้งใจภาวนาต้องการบริกรรมสิอย่าไปว่าใครเทศพระพุทธเจ้าก็บอกมาอย่างนั้น ครูบาอาจารย์ของเราก็บอกมาอย่างนั้นท่านบอกไม่ผิดทางเป็นอย่างนั้น หลวงตาก็จำจำเข้ามาว่าไปตามเรื่องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราเราเทศกันอย่างนี้ก็เพื่อการจะเน้นกันให้มันดีขึ้นมาแก้สิ่งที่ไม่ดีของเรา เพราะมันเป็นถีนมิทธะอย่างนั้นเราจำเป็นต้องต้องแก้ ถ้าไม่แก้ก็ภาวนาไม่เป็นนี่เป็นอย่างนั้น เมื่อมันแก้จนบริกรรมอยู่อย่างนั้นจนจิตมันแน่วแน่อยู่กับการบริกรรมอย่างนั้นเที่ยงกงจิกไม่ไปไหนเลย ใจผ่องแผ้วใสสะอาดสว่างปลอดโปร่งแจ่มใส กายก็เบาใจก็เบาเบาหมดเบาทุกชนิดนั่น จึงเป็นสมาธิอย่างนั้น ง่วงโงกง่วงเหงาเหานอนอะไรมันก็ไม่ตามเข้ามาไม่มีเลยในขณะนั้น ใจปลอดโปร่ง นี่อย่างนั้นจึงเรียกว่าเป็นสมาธินี่เข้าไปก็สับประงกสองทีก็สับประงกนึกขึ้นมาก็ตั้งขึ้นมาอีกก็สับประงกอีกแล้วกันแล้วกันใช้ไม่ได้เลยนกยางมันจะจิกปลาท่าเดียวมันก็ไม่ไหวเพราะนั้นเราต้องแก้แก้สิ่งเหล่านี้ให้มันหาย เมื่อแก้สิ่งเหล่านี้หายแล้ว ใจเป็นปกติแล้วก็ต้องน้อมเข้ามาพิจารณาอ่าพิจารณา ว่าอย่างทุกครั้งที่เราทำไปทำไมเป็นอย่างนั้น เมื่อมันก็ทำอย่างนี้แล้วทำไมไม่เป็น อ่านี่ ทำไมไม่เป็น มันเป็นเพราะเหตุอะไร เราต้องใคร่ครวญพิจารณาอ๋อเราได้กระทำอย่างนี้มันถีนมิทธะจึงไม่ครอบงำความสับสนก็ไม่มีใจก็ปลอดโปร่งใจก็เป็นสมาธิแช่มชื่น อ่านี่ มันก็ได้กำลังเมื่อได้กำลังอย่างนั้นก็ต้องทำอย่างนั้นเวลาเข้าบ้านต้นก็ต้องเอาอย่างนั้นเอาลงไปอย่างนั้นให้มันเข้าอย่างนั้นเมื่อเข้าอย่างนั้นใจมันเป็นสมาธิได้แล้วเราก็ต้องพิจารณาพิจารณาลงไปสิ่งใดมันเพลิดเพลินโลกสงสารเคยเสวยอยู่กับโลกสงสารอะไรมันเพลิดเพลินเพลิดเพลินตรงไหนนี่ก็ต้องเอาสิ่งเหล่านั้น มาพิจารณามาใคร่ครวญดูผมเราสิมันเคยดำทีนี้ทำไมมันงอกมันขาว เนี่ยแล้วมันจริงไหม อ่านี่มันก็ต้องดูอย่างนั้นพิจารณาลงไปเนี่ยอย่างนี้จึงเรียกว่าปัญญาใคร่ครวญพินิจพิจารณาไม่ใช่ดูแต่ผมแล้วใครเป็นคนไม่ว่าผมอ่าว่าผมมันงอกผมมันขาวผมมันดำผมมันล้านหัวมันล้านนี่ใครว่าไอ้ตัวว่าตัวนี้มันจริงหรือเปล่าไอ้ธรรมชาติอันนั้นอยู่ที่อย่างนั้นไอ้ตัวว่านี่มันจริงไหมฟังตรงนี้ฟังเข้าเข้าใจ ฟังเข้าใจแล้วมันรู้จักง่ายๆเมื่อใจสงบ ลงไปอย่างนั้นเมื่อใจสงบลงไปอย่างนั้นคิดออกไปอย่างนั้นความคิดนั้นจริงเปล่าอ่ามองดูให้มันชัดสิ ใจที่มันสงบกับที่ความคิดเกิดขึ้นมันต่างกันไหมอ่า นี่อย่างนี้จึงเรียกว่าปัญญา ค้นคว้าพินิจพิจารณาอย่างนี้อ่า ค้นคว้าพินิจพิจารณาอย่างนั้นแล้ว เมื่อเห็นความจริงเออเมื่อเห็นความจริงแล้ว ใจนั้นมันก็ปล่อยวาง วางสังขารธรรมที่ในใจของเรา วางทั้งกายทั้งสังขารของใจ นั่นเมื่อวางอย่างนั้นยังมีอะไรตั้งอยู่ที่ปรากฏอยู่กับตัวเรา ที่มีความรู้สึกตัวนั้นเป็นความรู้สึกชนิดไหน เราก็ต้องสังเกต ท่านจึงว่าธรรมฐีติ ธรรมฐีติ ธรรมฐีติก็ถึงหมายถึงความสงบนั่นเอง ธรรมอันนั้นเป็นธรรมอันสงบธรรมอันเยือกเย็นเต็มไปด้วยความตื่นตัวผ่องใสปลอดโปร่งอย่างนั้นจึงเรียกว่าปัญญาสิ่งอันใดจะเข้ามาก็สามารถจะทันหักห้ามตัดฟันบันทอนลงไปทุกขณะไม่ให้เข้ามาแทรกในหัวใจของเราเมื่อไม่ แทรกในหัวใจของเราแล้ว ใจเราก็ไม่เดือดร้อนใจเราก็ไม่ขุ่นมัวใจเราก็มีแต่ความผ่องใส เป็นอย่างนั้นนี่เพราะฉะนั้นการภาวนาก็ต้องต้องการมุ่งมา่ปรารถนาจุดตัวนี้ให้เกิดปัญญาเกิดปัญญาก็ต้องใส่อาศัยการค้นคว้าพินิจพิจารณาในระยะบ้านต้นมันก็จำเป็นจะต้องเพลิดเพลินไปอย่างนั้นในขณะพิจารณาเหมือนการบริกรรมก็เหมือนกันอย่างนั้น เมื่อขณะที่บริกรรมเพลินอยู่อย่างนั้น ใจยังไม่วางอุเบกขามันก็เพลินกับการว่าคล่องแคล่วสะดวกสบายอย่างนั้น นั่นใจสบาย ความเจ็บความปวดความเมื่อยเจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเข่าเจ็บหน้าเจ็บหลังไม่มีเลย ใจเพลินอย่างนั้น นั่นท่านเรียกว่าปีติเกิดขึ้นแล้ว นั่นการภาวนาต้องให้มันมีปีติถ้าไม่มีปีติมันก็ไม่เพลิดเพลิน ทำลงไปก็ขี้เกียจขี้คร้านวันหนึ่งก็ไม่ได้สองวันก็ไม่ได้ห้าวันก็ไม่ได้สิบวันก็ไม่ได้นี่มันปาเข้ามาเดือนยังไม่ได้ทักทีความสงบ อ่าแล้วมันวุ่นอะไรหามันไม่ได้หัววันนี้ก็โกนออกหมด มักเงกกำปั้นใส่เข้าไปมึงขี้เกียจแท้ภาวนาก็ไม่เป็นกินข้าวเสียข้าวอ่าด่ามันเข้าไปอย่างนั้น ให้มันอย่าให้มันเพลิน นั่งภาวนามากๆ ทำสมาธิให้เก่งๆอ่าเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็จะจะรู้จะฉลาดขึ้นเองนี่เป็นอย่างนั้นเอาแต่ความมักง่ายจะทำอะไรก็ทำ มันก็ไม่เกิดสักทีใจก็ไม่เป็นสมาธิ นี่จะเดือดร้อน วุ่นวาย เพ่งออกไปนอกท่าเดียวนี่มันก็เลยวุ่นวายคล่อง ไม่ไม่เกิดความสงบบวชเข้ามาก็สักแต่ว่ากายเข้ามาบวชเท่านั้น ใจไม่ได้บวชสักทีใจวุ่นวายกระสับกระส่ายดิ้นรนกระวนกระวายไปนั้นอันนี้มีแต่ความล่าเริงความสนุกสนานอย่างนี้ขาดทุน ใจเศร้าหมอง ใจเป็นอกุศลจิตทับใจของเราอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เพราะฉะนั้นต้องแก้ เมื่อใจของเราสงบแล้วต้องพิจารณาเหล่านี้แหละความมันเพลิดมันเพลินมันเพลินเพราะอะไรไหนเพลินอะไร ค้นคว้าพินิจพิจารณาลงไป ใครควรลงไปให้มากๆอย่าได้ท้อถอย พิจารณาท่าเดียวค้นลงไป การค้นคว้าก็ต้องมีมีอัญญะมันอย่างรู้จักประมาณการค้นคว้าเมื่อค้นไปค้นไปจิตมันกำเริบมีมีเรื่องราวเข้ามามากมาย เรื่องนั้นยังไม่ทันเสร็จเรื่องนี้เข้ามาเพลินเรื่องนั้นอีกเรื่องนั้นยังไม่ทันเสร็จเอาเรื่องนั้นเข้ามาอีกแล้วอย่างนี้อย่างนี้ใช้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่ลักษณะของปัญญา ลักษณะของปัญญาจับเรื่องใดก็ต้องอยู่เรื่องนั้น ไม่มีไปในที่ไหนไม่มีสิ่งอื่นเข้ามาแทรกแซงในขณะที่พิจารณาอย่างนั้น เมื่อพิจารณาอย่างนั้นแล้วนั่นแหละจะเป็นไปเพื่อความรู้แจ้ง จะเป็นไปเพื่อความรู้ชัด นี่จะเป็นไปเพื่อความสงบ นี่เพราะฉะนั้นปัญญา จึงว่าเป็นสิ่งสำคัญ อย่างพระบรรยายเมื่อกี้ว่าเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทบังนั่นพึงรู้เห็น ปัญจขันธ์อันตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาแน่มัน สิ่งอดีตอนาคต ที่ละเอียดที่ใกล้ที่ไกล ว่าหมดแสดงสวดเมื่อกี้ นั่น นั่นก็หมายลงสุดท้ายก็ว่าเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตบังพึงรู้เห็นด้วยปัญญาอันตามความเป็นจริงของปัญจขันธ์ อ่านี่เป็นอย่างนั้น เราก็มีตัวมีตนเราก็ต้องพิจารณาตัวเรามีแข้งมีขาอ่าพิจารณาลงไปขาทำไมมันเจ็บขาทำไมมันปวด เอวทำไมมีเอวก็เจ็บมีปวด มีเจ็บในหูเจ็บในตาเจ็บในจมูกเจ็บไปสารพังร่างกาย ลำไส้เล็กเล็กลำไส้หน่อย บางคนเป็นเป็นนิ่วในดีก็มีเจ็บปวดอย่างนี้ต้องพิจารณาให้มันรอบลงไปค้นลงไปให้มากให้ไม้ เมื่อค้นลงไปอย่างนั้นใจก็ยิ่งเพลิด ยิ่งเพลิน ยิ่งสนุกสนานนั่งอยู่ก็ไม่อยากจะลุกพิจารณาอย่างนี้เพลินอยู่อย่างนี้นั่นแหละ เมื่อพิจารณาพอแล้วมันก็เห็นความจริง เห็นความจริงก็ถีติธรรมอย่างว่านั่นธรรมถีติเมื่อพิจารณาพอลงไปแล้วก็มาเห็นโทษของการพิจารณานั่นเองตัวนั้นแหละเห็นโทษตัวคิดตัวนึกตัวที่ปรุงที่แต่งตัวที่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่เห็นที่ไหนอ่าเห็นทุกข์เหมือนกันก็ต้องเห็นตรงนี้ไม่ใช่เห็นในกระดาษสมุทัยอย่างนั้นนิโรธอย่างนั้นมรรคอย่างนั้นอ่านี่ มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งอ่านั่นเป็นนั้นในนั่นนั่นนั่นมันอยู่ในใบใบลานเห็นตัวเราก็ต้องเห็นใจที่คิดวุ่นคิดวาย คิดกระสับกระส่ายนั่นพิจารณาตัวนี้ลงไปไม่ให้มันกระสับกระส่ายไม่ให้มันเดือดร้อนไม่ให้มันวุ่นวายเห็นแจ้งชัดอย่างนี้แล้วมันก็ปล่อยวางใจก็ก็สงบ นี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นยังว่าเมื่อภาวนาก็ต้องค้นคว้าให้มากๆอย่าได้ถอย โยมบางคนมาจากบ้าน มาพูดให้ฟังดีพอพวกโยมของเราอ่าว่าคติเท่าหน่อยอ่ามาภาวนาไม่กี่วันใจสงบพิจารณาร่างกายได้เลยอ่าเห็นหลุดออกมาเป็นท่อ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 นอย่างนี้เออก็เป็นดูสิ แล้วเรามันเป็นคนหรือเป็นอะไรอ่าทำไมภาวนาไม่ได้อยู่วัดด้วยนะเอาแต่ขี้เกียจ ไม่ไม่ไม่ได้อย่างเขาเขามันดีมาจากไหนมีแข้งมีขามีตีนมีมืออ่าเราเป็นยังไงมันทำไม่ได้ อ่าต้องสู้สิ ใจต้องนักสู้อย่าไปนักแพ้อยู่ตลอดเวลา เหมือนหมาจะกัดแล้วเขาจุกตูดอยู่เรื่อยเสร็จวิ่งเอะอะวิ่งหนีจุดตูดวิ่งหนีเสร็จ อ่าแพ้อยู่ทุกทีไม่ไหว แย่เลยนี่ต้องมีมานะมีความภาคความเพียรเขาไม่เป็น เขาเป็นได้ เราก็ต้องเป็นได้ใจเหมือนกันกินข้าวเหมือนกันมีแข้งมีขามีตีนมีมืออ่าท้อถอยทำไมต้องสู้ให้เต็มที่สินี่นักเสียสละก็ต้องเป็นอย่างนั้นอย่าไปถอยมันนี่ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วมีความภาคความเพียรเข้มแข็งเต็มที่แล้วมันก็ต้องสงบให้เรามันจะหนีไปไหน ไม่สามวันเจ็ดวันท่านจึงบรรยายไว้ บรรยายไว้ว่า บุคคลผู้พิจารณาสามวันเจ็ดวันสิบห้าวันหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนเจ็ดเดือนหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีเจ็ดปีอย่างต่ำได้สำเร็จอนาคามิตาเนี่ยในแบบว่าไว้อย่างนั้นเป็นความจริงทีเดียวอันนี้เถียงไม่ได้แต่ทีนี้เราทำไม่เป็นเราไม่กระทำมันก็ไม่เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรากระทำเขาแล้วมันก็ต้องเป็นแต่ทำให้เป็นหมายความมาทำสมาธิได้ก็ต้องใช้การค้นคว้าพินิจพิจารณาอย่างบรรยายเมื่อกี้นี่แหละถ้าเรานั่งแต่สมาธิจึ้มอยู่แต่สมาธิอันเดียวอย่างนั้นมันก็ไปไม่ไหวอ่ามันก็ได้แค่นั้นแต่ว่ายังดีกว่าไม่ได้ ตายไปอย่างนั้นบางทียังได้ไปพรหมโลกไม่ไปนรกเพราะใจเป็นสมาธิถ้าใจที่วุ่นวายเดือดร้อนคิดห่วงนู่นห่วงนี่ตายไปในขณะนั้นก็ไปนรกอ่านี่เป็นอย่างนั้นต่างกันเพราะฉะนั้นอย่างเราเข้ามาเข้าวัดเข้าวาเข้าความมุ่งมา่ปรารถนาจะอบรมทำจิตทำใจของเราให้สงบระงับก็ต้องอาศัยความภาคความเพียร นี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นอย่าได้ท้อถอยนี่แหละ บรรยายธรรมะมาพระกิณกะขอให้โยมได้นำไปพินิจพิจารณา สิ่งอันใดที่ได้เป็นประโยชน์กับเราสิ่งนั้นควรน้อมไปพินิจพิจารณาแล้วก็ลองปฏิบัติดู ต่อนนั้นไปก็จะได้บังเกิดความสุขความเจริญจะเห็นความอัศจรรย์ในธรรมะคำสอนของพุทธเจ้าว่าเป็นของจริงแท้เป็นของไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่ของหลอกลวงโลกธรรมะพุทธเจ้าเมื่อใครปฏิบัติแล้วได้สงบจริงๆได้รับความรู้จริงๆนี่เป็นอย่างนั้นนี่เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วต่อนนั้นไปก็จะได้บังเกิดความสุขความเจริญนี่เท่ากันกับว่าได้ เทิดทูนพระพุทธศาสนาเมื่อเรารู้ธรรมะแล้วอย่างนั้นก็ได้นำไปพร่ำสอนบุคคลผู้อื่นที่ยังไม่เข้าใจให้ประพฤติปฏิบัติไปอย่างนั้นตามเราจนได้รับความรู้ความฉลาดเกิดขึ้นจากเขานี่เรียกว่าเทิดทูนชักจูงพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองถาวร พัฒนาการเนี่ยดังแสดงมาก็สมควรกับเวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้